ท่านผู้ชมครับ นี่คือเรื่องที่น่าเศร้าที่สุดที่ผมไม่อยากให้เกิดขึ้น ก็คือซีรีส์นี้ไม่ได้ไปต่อนะครับ เพราะว่าท่านผู้ชมดู ผมทำตั้งแต่ประมาณเดือน น่าจะเดือน น่าจะ เดี๋ยวขอคิดแป๊บนึง ก็คือประมาณน่าจะ 8 เดือนก่อนแหละ วันนี้ตอนนี้เดือนธันวา แล้วก็ขอคิดแป๊บนึงนะครับท่านผู้ชม ตั้งแต่เดือนเมษายันตอนนี้ยังไม่เช้า ผมเสียใจมากที่ซีรีส์นี้จะไม่ได้ไปต่อ แต่ผมสัญญาว่าผมจะทำซีรีส์ใหม่ขึ้นมาทดแทนนะครับ และใครถามหา EP 3 ของซีรีส์เอาชีวิตรอด Minecraft อะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ามันกำลังจะลงแหละ แค่ว่ามีปัญหาเฉยๆ ปัญหาเรื่องเน็ตเดี๋ยวขอเติมเน็ตให้ได้ก่อน ถ้าเน็ตกลับมาเต็มแล้วเดี๋ยวจะลงเรื่อยๆเลย เดี๋ยวผมตั้งเป้าไว้ว่าปีหน้าผมจะทำถึง EP 5 แล้วทำซีรีส์อื่นต่อ เอาอาจจะเป็น Toilet Tower Defense